สำหรับฉากนี้เราจะย้อนกล่าวมาที่ตำหนักที่ประทับของราชบุตรทั้งสอง แห่งเมืองชัยประการ บทบาทของพระเอกพี่และพระเอกน้อง ไอ้หนุ่มเนื้อเหลืองแห่งเมืองชรวันพระเอกชัยณรงค์ยอดรัก รับบทบาทเป็นราชบุตรพระองค์โต ทรงพระนามว่าองค์ราชบุตรทินกรพร้อมด้วยพระเอกครูอ้ำสุรพงษ์เทียนพันธ์รับบทบาทเป็นราชบุตรอรงกฎครับ
ลำสวยจัง
พร้อมด้วยดาวตลกรูปหล่อฟอลูกเฟรมครับ
นาตยาเขาส่ง ให้ เป็นบุตรองค์กษัตริย์ได้ครองสมบัติตามบท พระผู้ ยืนยงทรงยศ ใครไม่กล้า คิดคด ขู่คม
โอรส กษัตริย์บุญ ทรงกระสืบสันติวงศ์ จอมวัง ประทับบัลลังก์ร่มรื่นใครไม่กล้าขัดขืนคืนคม
นาในฉากกล่าว เราทินกรไม่เคยยอกย้อนยืนหยัด อยู่ใน วงล้อม จอมราชพระไม่ เคยขัดเย็นลม
บุตรปิตุรง น้ำอลงกฎก็เราเป็นโอรสรุ่น เล็ก
รางวัลมาแล้ว
กำลังดิเรก แต่วัยรุ่น
ขอบคุณพี่เยานะครับ
ปวงราชนิกูล กราบก้ม ขอบคุณนะครับ
สองยุพราชราบรื่น
ประทับ บนพื้น แผ่นพรม ขอถวายบังคม
ขอบคุณครับ
เสด็จพี่ด้วยเพื่อเจ้าค่ะ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่อ้อยนะครับอ้อยเฮงเฮงเฮงเป็นงี้แน่
ขอความสุขความเจริญจะเป็นของเจ้า
เป็นไงล่ะ
อารมณ์กดน้องพี่
ไม่ไม่ดังเลยสมน้ำหน้า
อ้าว
โอ้โห หมดเลยข้าวเกรียบ
แล้วมันจะไปกินดียังไงแล้วนะมันป่นขนาดนั้นน่ะ
เอ๊ะคนขายเขาขายไม่เท่ากันเหรอข้าวเกรียบอะ ทำไมอีถุงนี้เต็มถุงเลยล่ะทำไมอีถุง เออ จะได้ไม่ต้องเคี้ยว ใส่ปากกลืน
เสด็จพี่พะยะค่ะ
ก้าวกระหม่อมมหันเล็กกะล่อน
ยังไง
เหรอ มันไม่ได้เป็นที่ไม้หรอก
เป็นที่ไหน
มันเป็นที่ไอ้เฮียนั่นเขาปรับละ หายขยันดับของกูจริงเลย
เก่งจริงมึงเดินลงมามา
ฮะ
เก่งจริงมึงลงมา
โอ้ยแต่กูสู้คนกูตายตั้งแต่ป หก แล้ว อยากแดกข้าวเกรียบกูนั่นน่ะอิจฉาไอ้ควาย ก้าวกระหม่อมมหาเล็กไก่ขอถวายบังคมด้วยพะยะค่ะ
ความสุขความเจริญจงเป็นของเจ้าเจ้าไก่
เสด็จพี่พะยะค่ะ นับตั้งแต่เสด็จพี่ ได้ช่วยแบ่งเบาพระราชภาระของเสด็จพ่อ บ้านเมืองของเราก็กินดีอยู่ดี หมู่อมาตย์ราชมนตรีรวมถึงไพร่ฟ้าประชากร ต่างยกย่องถวายพระพรเสด็จพี่กันทั่วหน้าเกล้ากระหม่อมคิดว่า บารมีของเสด็จพี่คงแผ่ปกไพศาลไปทั่วแคว้นแล้วพุทธเจ้าค่ะ
จะเข้าใจแบบนั้นทีเดียวก็เลยใช่หาไม่ ก็เนื่องด้วยจากองค์เสด็จพ่อและองค์เสด็จแม่คุ้มเกล้าคุ้มกระหม่อม วันนี้มีพระราชกระแสรับสั่งให้เหล่ามุขมาตย์ราชมนตรี และเหล่าราชวงศ์สานุวงศ์ขึ้นเฝ้ายังท้องพระโรงตอนนี้ได้เวลาแล้วไปยังท้องพระโรงกันจะดีกว่า
พะยะค่ะเสด็จพี่
เชิญเสด็จเลยพะยะค่ะ
เก็บไปให้หมดนะ
เก็บไปหมด
เศษที่ร่วงอยู่ก็เก็บไปให้หมดด้วย
จ้า
มัวยืนร้อง ไปท้องพระโรงตามคำประสงค์ ทรงสั่ง ดังคำที่ว่าของจอมวัง ไม่มัว ละลาละลังเย็นลม
ฟังคำเชษฐาก็พากันไปถึงที่
เดี๋ยวไปด้วย
ตา มคำทรงสี
พะยะค่ะ
รับสั่ง ก็ไม่มัวใจเย็นสองเราต้องเป็นแบบอย่างสายเลือดทรงสั่ง เหมาะสม
ไม่มัวโยกย้าย เล่น แบบไว้ระยะ
คน ดูก็ จะนิยม
เชิญเสด็จเลยพะยะค่ะ เดี๋ยวก้ากระหม่อม ตามไปทีหลัง